ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่ช่อง EROS Channel กันอีกเช่นเคยนะครับผมซึ่งวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องการอัพเลเวลของเกม 7 บาปนะครับผมซึ่งมีผู้เล่นใหม่นะครับ หลายๆคนเลยนะครับผมถามผมมาว่า พี่ครับ ผมจะทำยังไงผมถึงจะปลด เลเวลให้มันมากกว่า 60 นะครับผมแล้วก็จะปั้นตัวละครยังไงคืออะไรยังไงคือความจริงอ่ะผมมีคลิปอยู่นะครับเดี๋ยวผมขึ้นตัว i ให้นะครับผมแต่ไม่เป็นไรนะครับผมถามผมได้ผมไม่ได้ว่าอะไรครับแต่เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับผมว่า ควรที่จะทำยังไงนะครับผมซึ่งขั้นแรกครับมาที่ตรงนี้ครับผม quest เนาะเราพยายามเคลียร์ในเรื่องหลักครับผมอันนี้น่าจะเป็นเนื้อเรื่องหลักนะ ใช่ไหมใช่นะครับผม ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับน่าจะปลดประมาณ ตอนที่200 กว่าๆนะครับอันนี้คือจะปลดเลเวล100เลยนะครับผมเลเวล100คืออะไรนะครับผมเดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับนี่นะครับอย่างเช่นตัวนี้นะครับผม อันนี้คือเลเวล100นะครับผมคือหลายๆคนนะครับถามผมมาว่าพี่ทำไมพี่มี100แต่ทำไมผมไม่มีนะครับผมก็นี่แหละครับเล่นเนื้อเรื่องหลักนะครับให้ แบบไปจนถึงเลเวล100นะครับผมก็คืออย่างเช่นตอนนี้นะครับผมเลเวล100ก็จริงนะครับแล้วก็เล่นเนื้อเรื่องได้แบบจบหมดทุกบทแล้วนะครับผม ถ้าผมจำไม่ผิดนะน่าจะอยู่ที่200กว่าๆนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ผู้เล่นใหม่นะครับผม คำเตือนนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ก็คือ 1 คืออย่าจะไปเล่นแค่ PVP นะครับผม ถ้าผมจะไม่ผิด PVP น่าจะเปิดตอนที่40 กว่าๆหรือ50 หรือ100 หรือเท่าไหร่สักเลเวลหนึ่งเอ้ยสักเนื้อเรื่องหนึ่งนะครับก็อย่าเพิ่งไปโฟกัสตรงนั้นนะครับผมจะบอกผู้เล่นใหม่ทุกคนหรือว่าผู้เล่นที่กลับมาทุกคนเสมอว่า เราเล่นเนื้อเรื่องให้จนถึงเราไปไม่ไหวแล้วเราค่อยไปปั้นตัวละครนะครับผมแล้วก็เอามาเล่นเนื้อเรื่องให้มันแบบถึงที่สุดนะครับแล้วค่อยไปเล่น PVP นะครับเพราะว่า PVP น่ะมันเป็นโหมดที่ end game ไปแล้วนะครับผมก็คือโหมดหลังๆไปแล้วนะครับแต่ไม่ใช่ว่าไม่ให้เล่นนะเล่นได้นะครับผมเพราะว่ามันจะมีภารกิจประจำวันนะครับผมอย่างเช่นตรงนี้นะครับนี่นะครับเข้าร่วม PVP นะครับตรงนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็จะได้เพชรด้วยนะครับผม หลักๆนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับผมย้ำเสมอนะครับผม ให้มาเล่นเนื้อเรื่องนะครับผมคือผมพูดเดิมๆซ้ำๆมานี่ก็หลายครั้งแล้วนะครับผมก็ อยากจะ ให้ดูคลิปผมอะ แบบให้ละเอียดนิดนึงนะครับไม่ต้องกอเนาะคือคลิปมันนานก็จริงนะครับผมคือมันประมาณ20นาทีได้นะครับคลิปนั้นนะครับผมแต่ไม่ใช่ว่าจะจดจ่อโดยที่ไม่เรียนไม่ทำงานนะครับเอาเป็นเวลาว่างนะครับเวลาที่เราแบบเล่นเนื้อเรื่องไปด้วยแล้วก็แบบดูคลิปไปด้วยนะครับผมเอาอย่างนั้นก็ได้นะครับหรือว่าว่างจริงๆไม่มีอะไรดูก็สามารถเข้าไปดูตรงนั้นได้และเพื่อนๆจะได้คำตอบทั้งหมดนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมจะขึ้น playlist ให้นะครับผมสำหรับ มือใหม่นะครับ คือจะมีทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นการหาเพชร การหาทอง การหาเหรียญลุ้ง การปั้นตัวละครเริ่มต้นยังไง แล้วก็การหาสมุดแสงมืดหายังไงนะครับ แล้วก็ทำตัวยังไงเริ่มยังไงปั้นตัวไหนดีนะครับ คอนเทนต์ไหนควรปั้นอะไรยังไงบ้าง คือผมมีครบทุกอย่างแล้วนะครับใน playlist นั้นนะครับผมไปหาดูได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ เพราะว่าผมเคยพูดมาแล้วเนาะโอเค คือผมไม่ได้รำคาญนะครับ คืออาจจะคือมีคนมาบอกผมนะว่า พี่ผมถามพี่พี่รำคาญผมหรือเปล่าคือไม่ได้รำคาญถามได้นะครับ เวลาถามมาผมก็จะโยนคลิปนะครับให้ดูนะครับน้องไปดูคลิปนี้นะครับ แล้วก็แบบทำความเข้าใจมันว่าเราต้องการอะไรนะครับ ใน playlist ผมก็มีนะครับผมเอ้ยพี่ผม อยากได้เหรียญทองเยอะๆอะทองตรงนี้นะครับเยอะๆควรทำยังไงดีพี่ ผมก็มีคลิปสอนแล้วนะครับ แล้วก็เพชรนะพี่ผมหายังไงได้เยอะๆครับ เนื้อเรื่องถ้าผมจำไม่ผิดอะถ้าเก็บทั้งหมดเลยนะครับผมจะอยู่ที่ประมาณ 1,200 เพชรนะครับ ประมาณนั้นเนาะมันสามารถตั้งหลักให้เราได้ แล้วก็วิธีการเปิดนะครับ การใช้เพชร การบริหารเพชรนะครับ มันอยู่ที่ตัวเรานะครับผม แล้วก็เวลาที่ตู้เข้ามาน่ะ ผมจะพูดเสมอว่าตู้เนี้ยผมไม่เปิดนะ ตู้นี้ผมเปิดนะ ตู้นี้ควรเปิดนะ ตู้นี้มันเป็นตู้ควรที่จะข้ามนะ คือผมจะบอกตลอดนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเป็นสายเติม ผมจะไม่พูดถึงตรงนั้น แต่ถ้าเกิดว่าเราเป็นสายฟรี หรือว่าเติมนิดๆหน่อยๆเติมแพ็ครายเดือนรายสัปดาห์เนี่ย เอาวิธีผมไปใช้ก็ได้นะครับ อย่างเช่นตอนเนี้ยผมมี 414 เพชรนะครับผม คือผมก็เปิดตู้แสงมืดตู้แสงตัวนี้ไปนะครับ นี่ตัวนี้ไป เพอร์ซิวัล เนาะ ผมเปิดแค่ 360 เองนะครับ เขาออกก่อน อันนี้คือถือว่าดวงผมดีมากนะครับผม บางคนอาจจะออกแค่แบบตั๋วฟรีไปเลย หรือว่า 30 เพชรแรกไปเลยก็ได้ก็มีนะครับ ตู้ไหนที่มันแบบว่าไม่จำเป็นต้องเปิดให้ ulti ตันน่ะ ตู้นั้นน่ะเปิดได้แค่ ulti 1ก็พอนะครับผม แล้วก็เก็บเพชรไปเปิด ตู้อื่นนะครับ หรือตู้นั้นนะครับ ไม่จำเป็นต้อง ulti 2 ulti 3 ulti 4ก็เล่นได้ ulti 1เล่นได้ ก็ได้ตัวละครปุ๊บแล้วก็พอแล้วก็เก็บเพชรไว้เพื่อที่จะไปซื้อชุดแฟร์ของเขานะครับ ซึ่งชุดแฟร์นะครับผมในการเล่น PVP อ่ะคือ มันจำเป็นมากนะครับผมอ่ะอย่างเช่นบันผมนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมผมก็มีซื้อบ้างนะครับ มีรับฟรีบ้างนะครับผมก็ไม่ได้ตันหมดหรอกเนี่ยเห็นไหมอันนี้ผมก็ยังไม่ได้ตันนะครับ Beauty ก็นี่ครับประมาณนี้เนาะเพราะฉะนั้นแล้วนะครับผมการปั้นตัวละครนะครับผมมีส่วนสำคัญมากๆนะครับ แล้วก็ชุดไฟก็มีส่วนสำคัญมากๆนะครับผมแล้วก็อีกนิดนึงนะครับผมขอแวะเข้าตัว GP นี่ครับคือใน stream นะครับมีคนถามผมมาว่า พี่ผมอยากจะหา GP ตัวเนี้ยเยอะๆเพื่อที่จะเอามาอัพดาวเนี่ยทำยังไงบ้าง อันนี้คือส่วนตัวผมนะครับที่ผมรู้มาเนาะ หนึ่งก็คือ วิธีแรกเลยนะครับ ได้ตัวละครมานะครับได้ตัวละครมาน่าจะอยู่ที่ประมาณ 25 GP ได้หรือ 40 GP ได้นะครับผม อันนี้คือวิธีแรกวิธีที่2นะครับเห็นไหมเนี่ยผมทำดาวแดงไว้นะครับผมอัพขึ้นมา มันจะอยู่ที่ได้ GP ประมาณน่าจะ9นะครับผมมันจะประหยัดที่สุดแล้วนะครับผมแล้วก็ถ้าใครมีเยอะก็อัพเต็มเลยก็ได้แต่ต้องอัพตัวที่มันสำคัญเท่านั้นนะครับผมถ้าเกิดว่าแบบอยากเร่งให้มันได้เยอะๆก็เนี่ยครับเห็นไหมผมก็อัพไว้นะครับเนี่ย4ดาวบ้าง3ดาวบ้างส่วนมากจะเป็น3ดาวนะครับผมเนี่ยมี4ดาวด้วยนะครับ เนี่ยแล้วก็มีดาวตันมีเนี่ยเห็นไหมผมก็อัพไปแบบ ค่อนข้างเยอะแต่ผมก็แบบไม่ได้อัพสุดขนาดนั้นเพราะว่าของมันก็ ค่อนข้างจำกัดเนาะเพราะว่า นาฬิกาทรายที่เขาให้มานะครับผมเขาไม่ได้แจกตลอดนาฬิกาทรายคืออะไรนะครับนาฬิกาทรายก็คือตรงนี้นะครับผม ผมให้ดูตัวอย่าง นี่นะครับนี่คือนาฬิกาทรายเอาไว้ทำอะไรเอาไว้ลงคอนเทนต์ หอคอยโซกาเลสครับตรงนี้เอาไว้ลง2อันนี้เห็นไหมเขาจะใช้นาฬิกาทรายนะครับผมซึ่ง ถามว่าใช้อะไรคุ้มที่สุดผมแนะนำให้ใช้ตัวนี้ดีกว่านะครับผมวิธีฟาร์มมีแล้วใน playlist ไปดูได้นะครับผมตรงนี้แล้วก็ถามว่าอันนี้จำเป็นไหมก็จำเป็นแต่เขาแจกตลอดนะครับในคอนเทนต์ต่างๆเขาก็แจกนะครับ ซึ่งในคอนเทนต์นี้นะครับผมเนี่ยครับมุมซ้ายล่างซ้ายบนนะครับผมเนี่ยตรงนี้นะครับ ในคอนเทนต์น่าจะเป็นคอนเทนต์นี้นะครับผมเขาก็แจกเหมือนกันนะนี่ครับผมเนี่ยเขาก็แจกเหมือนกันนะครับ นี่เห็นไหม คือถามว่าฟาร์มได้ไหมฟาร์มได้ครับผมจะได้เยอะๆเนาะแต่ผมแนะนำให้ไปฟาร์ม เหรียญลุงดีกว่าเห็นไหมตรงนี้ก็ได้นะครับทั่งเนาะตรงนี้นะครับแล้วก็มีคอนไบเซลคอนไบเซลน่ะก็สามารถมาฟาร์มที่ตรงนี้ได้นะครับเพื่อนๆ ต่อสู้นะครับแล้วก็ไปที่นี่ถ้ำฝึกตนนะครับเนี่ยเขาก็จะได้ตรงนี้เหมือนกันนะครับทั่งก็จะได้ในนี้ก็เหมือนกันนะครับผมนะครับอยู่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ GP นะครับวนมา GP อีกรอบนึงนะครับ GP ก็สามารถแบบ ปั้นตัวละครมันก็ได้เหมือนกันนะปั้นตัวละคร60 65 70จนถึงเลเวล100อ่ะก็ได้เหมือนกันนะครับเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับถ้าเกิดว่าใครนะครับอยากให้ ID ตัวเองโตเร็วนะครับผมแนะนำให้ปั้นขึ้นเลเวล90 หรือ 80 นะครับแล้วก็ ปั้นตัว R ตัว SR นะครับให้ถึงเลเวล100 เร็วๆนะครับเพื่อที่จะเอาเศษพวกนั้นนะครับมาอัพ ขึ้นเป็นระดับ SR นะครับผมสร้อย SR เนาะอย่างนี้นะครับ นี่นะครับนี่เห็นไหม อัพขึ้นไปเลยนะครับ นี่นะครับ เพื่อที่เป็นการหาสร้อยอีกวิธีหนึ่งนะครับผม นี่ได้แล้ว1อันนะครับผม เห็นไหม เนี่ยผมก็มี 9 อันแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าใครมีข้อสงสัยอะไรนะครับ หรือคำถามอะไรก็คอมเมนต์ได้นะครับ ผมไม่ได้รำคาญ บอกเลยว่าผมไม่ได้รำคาญ ผมยินดีมากๆนะครับ ที่เพื่อนๆมาเล่นเกมนี้นะครับผม แล้วก็ใครมีคำถามอะไรผมไม่เคยรำคาญเลยนะครับ ย้ำอีก100รอบเลยก็ได้ว่าไม่รำคาญเลยนะครับ ผมยินดีนะครับ ที่อยากจะถามผม ผมก็จะตอบเท่าที่ผมรู้นะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ผมรบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับ และอย่าลืมสั่นกระดิ่งด้วยนะครับผมก็อาจจะพูดรีบๆนิดนึง เพราะว่าตอนนี้เป็นเวลา4 ทุ่มกว่าละ <laughs> เพราะว่าผมต้องไปทำธุระต่อนะครับผมโอเค ก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็ลงตอนนี้เลยนะครับผมตัดเสร็จลงเลยนะครับผมโอเค ก็ เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ